ありだけの夢をかき集め、探し物探し。
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยัง
เอา เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OneseaXD นะครับ วันนี้เราจะมาสอนซื้อดาบ Soul cane กันนะฮะทุกคนนะ เป็นดาบของบรูคเนาะแต่มันจะรู้สึกมันสั้นๆยังไงไม่รู้อะ นี่นะฮะ skill เนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองกับมอนกันเลยนะฮะ รอ skill แป๊บนึงนะ นี่นะฮะ skill แรกจะเป็น Soul Beam นะครับ คือ จะ ใช้ skill กับมอน ถ้าใช้ skill กับมอนหรือคนนะฮะ มอนมันจะ stun นี่นี่ทุกคนดู เดี๋ยวผมจะลากมันมานะ แล้วผมลอง stun ก็จะเดินตามผมไม่ได้นะฮะแค่นี้ skill สองก็จะเป็นฟันแบบรัวๆเลยนะฮะ แบบบังคับได้ด้วยนะ อืม โอเค skill แรกอย่างนี้ ค้างเอาไว้ แต่ผมว่า skill แรก เหมาะกับ เอ่อ superhuman นะทุกคน นี่นะ แล้วก็ใช้ Soul Beam ไปก่อน แล้วก็ ฮะ เรา เดี๋ยวเราก็จะใช้ Soul Beam ไปก่อนนะฮะ ฟึบ อ้ารู้สึกมันแรงจัง เดี๋ยวเราไปลอง กับมอนเกาะ เออ นี่กัน มอนเกาะ เอ่อท่าเรือใหญ่นะฮะ นี่นะฮะ มาแล้วนะฮะเกาะทหารเรือใหญ่ เดี๋ยวเราจะลองใช้ Soul cane กับ เอ่อ superhuman กันเลย นะฮะ skill แรก Soul Beam เข้าไป แล้วเราก็ ใช้ skill สุดท้าย ของ superhuman ไปนะฮะ อันนี้ก็เหมาะมากเลยนะฮะ เหมาะเหม็ง นะฮะ โอเค แล้วเราก็ไป ที่ซื้อกันเลยนะฮะ ที่ซื้อที่จุดนี้เราคือ เกาะแมกมานะทุกคนนะ โอเค ไปกันเลยนะฮะ อ่า นะครับ เราก็มาถึงเกาะแมกมาแล้วนะฮะ เราก็จะไป ตรงที่มันที่ซื้อเกาะโซที่ซื้อดาบ Soul cane นะฮะ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะฮะ มันจะมีช่องลับอยู่นะ นี่ประมาณตรงนี้ เดินเข้าไป แล้วจะเจอ Living Skeleton นะฮะ เราก็กดเข้าไปเลย นี่ ราคาเจ็ดแสนห้านะครับทุกคนนะ เราก็ซื้อไปเลย แต่ตอนนี้ผมมีแล้วนะฮะทุกคนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ